อันนี้วิ่งมาจากทางเข้านะครับ ทางขวามือจะเป็นหลุม เป็นซอยที่ สามสิบสอง นะครับ ด้านซ้ายจะเป็น กอไผ่ขนาดใหญ่ นะครับ ด้านนี้จะเป็นที่จอดรถ นะครับ ให้จอดบริเวณนี้ แล้วก็เดินย้อนกลับมานะครับ เข้าไปทางซอยนี้ นะครับ พอเข้าซอยนี้แล้ว หลุมของอากงจะเป็นซอย ข้างซ้ายนะครับ มองไป จะเห็น เป็นหลุมที่มีผ้าใบอันนั้นนะครับ นะครับแล้วด้านหลังมองไปจะเป็นต้นไม้สูงๆใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆครับพุ่มนี้ แล้วก็ นี่ครับจะเป็นหลุมนี้ หกสิบสี่ทับห้า ครับ